เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเอาอาหารมาให้ไก่บ้านครับ โดยใช้ข้าวโพด โพด เม็ดแตก ให้อาหารรอบเช้ามัน เดี๋ยวเราไปดูกัน กำลังขยายครับ ไก่บ้าน ไว้กินเป็นอาหารเนื้อแน่น รสชาติดี ตอนนี้ก็โลตัวเมียก็โลเก้าสิบบาท ตัวผู้ก็แปดสิบห้าครับขนาดนั้นใช้ได้แล้วนะ ประมาณโลเจ็ดโลแปด ตัวนี้ ส่วนตัวเมียมันตัวผู้เยอะ ตัวผู้ไซส์นี้ก็ประมาณสองโลสองโลสามโล ตัวเมีย ตัวเมียไซส์นี้ ก็ประมาณโลเจ็ด โลเก้าสิบบาท เอาไปส่งแม่ค้าไม่ไกลครับ หรือเราจะกินเองก็ได้รสชาติดี ผัดเผ็ด ใบกะเพราเนี่ย ผัดเผ็ดไก่บ้านเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากเลย ดูรุ่นเล็กตัวนี้ ก็วิธีเลี้ยงก็ไม่ยากครับ เลี้ยงไก่บ้าน มีที่ให้มันไข่ มันก็อาจจะไข่มั่ว ไข่ ไม่เป็นที่เป็นทางก็มี เราก็จะหาน้ำใส่ไว้ให้มัน แล้วเราก็จะลองรังไข่ อย่างนี้ คอกก็พังเลยไม่พังเลยก็แต่มันก็ไข่ อยู่ปนกับหนูไป นี่ก็ รังนี้ปรุงไปแล้ว นี่ออกไปแล้ว นี่ก็ออกไปแล้ว นี่ก็ออกไปแล้ว ตัวนี้ก็ออกไปแล้ว นี่ก็ออกไข่ไปหมดละไข่เสีย รังนี้ ก็ปรุงไปแล้วเตรียมลองรังใหม่ รังนี้ยังไม่มีไข่ เราก็จะมาดูไข่ที่มัน ไข่ไม่ออก ฟักไม่ออก เราก็จะไปให้อีเห็นกิน อย่างนี้ มีสิทธิ์เน่า อย่างเงี้ย มีสิทธิ์เน่า ในนี้พูดถึงต้องพ่นยาด้วยนะครับ กันไร ไรมันขึ้นมา เนี่ยไข่สีเขียวอย่างเงี้ย ถือว่าเน่า เสียแล้วก็จะดูลูกที่มันดีๆหน่อย อย่างเงี้ย ก็จะไปไว้ให้อีเห็นมันกิน วันหลังเราก็มาลองรังไข่ใหม่ ส่องดูก็รู้ หรือไปลอยน้ำดูก็รู้ครับ ลอยน้ำดูว่ามันเสียหรือเปล่า ถ้ามันลอยแสดงว่าเสีย ถ้าจมก็แสดงว่ายังใช้ได้อยู่แต่ฟักไม่ออก รุ่นๆที่รอดขึ้นมา เดี๋ยวเราไปดูไข่มันก่อนว่ามันกินได้หรือเปล่าตัวนั้นลูกออกมาเจ็ดแปดตัวเหลือตัวเดียว เนี่ยเสียหมดละ ไข่ไก่ ถ้าอย่างเงี้ยเสียละ ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวเราลองโยนดูว่ามันจะระเบิด ถ้ามันมีไข่สีเหลืองๆก็ใช้ได้นี่คือเสียละเอาให้อีเห็นกินได้เนี่ยครับวิธีการดูไข่ของผม